โอ้ย <laughs> เอาละพี่น้องป้องไปนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มกล่องหีบอำมหิตนะครับผม โอ้ยหีบอำมหิตสะดอก เนี่ยมันเขียนว่าหีบอำมหิตนะครับผมเนี่ยมากล้องคอยเห็นนะเนี่ย เห็นไหมหีบอำมหิตนี่ตรงกล้องคอยมันบังอยู่เลยคอยละอ่านเกือบบ่ถือว่า หีบอำมหิตนะครับผมนะมา ผมสะสมไว้หลายเติบนะครับสำหรับหลายเติบจริงๆนะฮะประมาณพุทธะกล้องสีขาวอ่ะ90ประมาณ800กล่องนะมือนี้ผมจะมาทำการซุ่มเปิดนั่นแหละทำการเปิดแต่ไม่ได้ซุ่มดอกเปิดนั่นแหละสิว่าเปิดเล่นซื้อเนี่ยครับมันหลายเกินไปแล้วนะเก็บไว้ตั้งแต่8 ปีที่แล้วนะไม่ได้เปิดจะเทือกดไล่ข่อยเบี้ยงนะเบิ้งสิมาเปิดซูเบิ้งนะเจ้าว้าว สวยเบิ้ง เปิดเทละอันบ่ฟ้าวครับพูดละใจเย็นนะข่อยว้าวบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว สวยหลายเกินครับบ้าจะมาจะใส่ว่าโอ้ยยังคือหลายกันแต่ว่าหลายพวกหลายพวกโอ้สวย เอาสิบ่ออกอีหลีสิหมอนี่ได้เหรอเฮ้ยสวยได้หัวแล้วเว้ยสวยอีกหัวนึงหมอต้องได้แหละ หีบเอามาหีบสวยเปิดเทละอันหมอโอ้ยได้แล้วโอ้ ได้แล้วสวย อันนี้ มันของแต่ละซีซั่นนะมันของแต่ละซีซั่นนะไม่สิทธิ์ขั้นสูงนะครับอันนี้หัวนี่นะหัวนี่ต่อไป เทละอันหมอรุ่น ได้เสร็จเอ้าก็ได้หลายเนี่ยอันเก่า เอาได้วะว้าว เท่ขนาดได้วะ หัวผู้หญิงต้องออกแล้วสุดท้ายออกซะเอาสุดท้าย เฮ้ยออกเฉยเฮ้ยหรือว่ามันตั้งใจให้วะเอาขี้หินเฉยเอา ว่าได้ก้อนขี้หินเฉยว่าเดี๋ยวมาได้มาชุดนี้มาได้สองหัวโอ้ยก้อนขี้หินคดี เอาขึ้นมันได้วะ โอ้ได้แล้ววะหัวท้องวะ เปิดหมอ ไม่ได้อีกแล้วเหรอว้าวขี้หินป๊าด กล้องนี่แค่เขาเก็บขันซื้อเขาก็ได้มาฟรีนะเว้ยถือว่าคุ้มนะเว้ยแค่เขาเก็บขันเฉยๆอ่ะคุ้มนะเว้ยว้าวได้อีกแล้ววะ แน่เอา เอาได้เหรอว้าวสุดยอดไปเลยเปิดที่ร้าน พูดเอาก็ได้ดีแล้วว้าวอีกแล้ว คุ้มนะมันเป็นกองฟรีแหมที่เขาเก็บขันไปเรื่อยๆแล้วมันจะหายซื้อน่ะ โอเคนะเว้ยพูดอ่ะ ว้าวมาอีกแล้วว้าวได้อีกแล้วพูดอ่ะ ก้อนหินมาหมอ เอาอาหารหมา สวยเปิดอีกเท่าละอันหมออันนี้เป็นยังไง อันนี้เป็นหมวกเอ้ยหมวกดีเท่เลยวะ เป็นหมวกอันนี้นะครับหมวกอันนี้นะเปิด สวยอาหารหมา สวยอาหารหมา สวยเนี่ยได้แล้วโอ้ เอาเรื่องวะ เปิดครับพี่น้อง เอาได้แล้วว้าวได้เบิดแล้วครบแล้วก้อนหินออกมาหมอ ถือว่าดีนะเว้ยดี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 ว้าวดีดีดีว้าวพูดอะไรโอเคแด